ลูกสิปจำแม่มากินต้มปลาด้วพ yeah, yeah. ี่น้องเออกะปิปลาปลาสุกจ yeah. ิตเหมือนกอนเอาจานหองออกมาเนาะให้เป็นคนเหตุจานหองอะไร่า้บัลซามิใด้บัลซามินะมาปลาปลาัตชมบมาเจ้าเอามาในไหนคนยังบริการ ค้นขันยังไปห้ส่งมองส่งมองไปช่งแฮเพื่อเพื่ออบน้าสำอางอีกตะบุแต่งตัวมันไปแล้วเราเป็นคนลงเดาเหรอข้าวนาพันน้ำมาทำอะไรเอาว่าพันธั์อะไรกันกครับแซบอยู่บ่แซบอยู่บ่นี่นะก็ไปใจถั่วอ้นายกขันชมขึ้นนกเมาแล้วบ่นี่บ่ได้เมาซึ มึงกินจากกานองมึงจะพาว่าให้เขาใส่เออไม่จะน้ำต้มเนาะขันกันบมะนเครื่องก่อนกันหอมซอยใช่มาเลยพี่น้องเด้อเออเนยับก้อยซอยแซ่คนหล่อสองคนได้เนี่ยพี่น้องคุยจักอีูบ่พูดอีน้อยพูดอีน้อยเด้อนี่เด้อะพูดอีน้อยคนสวยเด้อ มากินแบบรอดแล้วเนาะงานแล้ว้ากามาหรอข้าก็มาแมนบ่ขากมาแต่เหตุงานเรือดเวทมวักได้ผูลงปลาถอะเอาแม่เอาเอาเเนื้เอาไปถูมันดินี่นี่ไม่ถูอยู่ในนี่น้องเออข้นขึ้นก่อนใรขึ้นข้าังนาวข้ามังดาอาหาข้าอ่างห่านน้งเด้อ เรานาพันามีดอกใส่มันจะมุกป่านรลดปาดกลางรลดบีบเอาปาดกลางรลดเฟิร์ีเราปานหน่าป่านครึ่งรลดเราป่ดนม่นน่ะกินเบียร์อะไรป่น้าใส่ครื่งหนึ่งก่อนเพื่อจะกินหมดแดงลงพันนะอ้าเราชอบกินหมดแดงไหนก็คือบ้านคือเมืองไหนวาสาบพี่น้องนี่คือห่อห่ห่ บวได้เราแนวเรานี่ยนเอาปลาให้เขานำอาปลาไป้พรอมเด้ได้หปลาปนทีเ่าก่อนเออาวอเนยเน่าถยอยู่ไนเนี่ยยมัเียบ่อยเรียบร้อกันจแบบกับบนกันึเรียบร้อ